ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Poppy Playtime นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้ก็มีคนเล่นไปเยอะแล้วยูทูบเบอร์หลายคนเล่นแล้ว แต่ผมอาจจะมาเล่นช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เนื่องจากติดเกมอื่นมากไปหน่อยนะ ก็ที่ผมมาเล่นก็เพื่อแบบมาเก็บภาคหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปต่อ chapter 2ไง ก็คือตอนเนี้ย chapter 1เนี่ยมันมีแค่นี้แต่ chapter 2เนี่ยกำลังจะมาแล้วสำหรับวันนี้มีใครบ้างเอ่ยแนะนำตัวหน่อยสิ
ไม่มีใครทั้งนั้น
โอเค ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยนะฮะทุยใจเย็นใจเย็น
ไม่มีครับ
อาเชิญครับผม
เพราะว่าอยู่กับ life coach สามคน
เออไม่ต้องแนะนำก็ได้ไปไปไป
เออแนะนำเดี๋ยวแนะนำให้ ก็จะมีนะฮะพนักงาน CEO เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ มาช่วยแปลนะครับ มี pro player พาโนโฟเบียเขาเก่งอังกฤษนะครับ ก็เลยลากเขามาแปลด้วย แล้วก็
โอเคเยอะ Phasmophobia เกี่ยวอะไรกับเกมนี้
<chuckles>
เออ
เกี่ยวเกี่ยว แล้วก็เอกอังกฤษนะครับ ผมตั้งชื่อเขาว่าเอกอังกฤษนะครับ
เอกอังกฤษ
ใช่ครับเขาชื่อว่าโตครับ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ครับผม
ผมจะเรียกเขาว่าเอกอังกฤษครับ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
โอเคด็อกเตอร์โต
ศาสตราจารย์
สรุปเป็นเอกอังกฤษหรือเป็นศาสตราจารย์
โอเคศาสตราจารย์ก็ได้
ทั้งคู่เลย ผมมียศ 2 อันเลย
โอเคโอเคโอเค
ศาสตราจารย์โตนะ
ศาสตราจารย์ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น
อ่าสจ
เดี๋ยวเช็ค setting ก่อนนะ นี่โอเคซับเปิดทุกอย่างหมดแล้วนะ
เออ
ไปหาขนมก่อนได้ไหม
ปาไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไปหามาก่อนเลย
ฮะ อย่าลืมไปหาขนม
เดี๋ยว
เริ่มก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวกลับมา
มากินกันด้วยนะฮะ
อืม
ถ้าเริ่มมันจะเป็น cutscene เลยนะ
ไม่เป็นไร เลือกยังไง
อ๋อ
โอ้ยนี่มันยังให้เลือกอยู่
Chapter 1
เอ่อ
อ่า
ในฐานะอดีตพนักงานของบริษัท Playtime
บริษัท Playtime เนี่ย คุณก็ได้กลับมาที่โรงงาน
ในที่สุดคุณก็กลับมาที่โรงงาน
หลังจาก
หลายปี
หลายปี
ที่ทุกคนเนี่ยได้หายตัวไป
แล้วทุกคนก็ได้หายตัวไป ครับผม
อืม ไปเลยนะ ไปเลย
เชิญ
New Game
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
แหมเสียงบิวน่ากลัวจริงๆนะ
เฮ้ยมาแล้ว หน่วงนิดหน่อย
หรือเพราะว่าเราเห็นแค่30เฟรมด้วยหรือเปล่า
อ่าใช่
มันก็ไม่หน่วงเท่าไหร่นะมันก็นิดนิดหน่อยหน่อย
คนเล่นไม่เป็นไม่แต่ว่าคนดูมันเป็น
คนเล่นไม่เป็นคนดูอะเป็นเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ boost เราเห็นแค่
ใช่
อืม
30
ก็โทษทีครับไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีใครมีตังค์เฟ้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปมาแล้ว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 
ตอนนี้ด้วย
เตรียมนะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เห็นยืนจ้องมันนาน
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the
สวัสดี
ชื่อ
head of
ฉันชื่อเล
เลฟเปีย
innovation here at the Playtime Co.
เปีย
เป็นหัวหน้า
Toy Factory.
นักวิจัย
If you're seeing this,
ที่ Playtime
then you're trespassing.
ถ้าคุณเห็นนี้แปลว่าคุณ กำลัง
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
บุกรุก เรา
So, trespasser,
จะเล่นเทปนี้เมื่อเรา ปิดโรงงานลง
just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
โอเค อืม
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
อย่าง เช่นโรงงานนี้ เต็มไปด้วย ที่ตรวจจับความเคลื่อนไหวเมื่อ ออกครับก็จะมี
And
มีสัญญาณเตือน
สัญญาณเตือนขึ้น
that's one of the more
ภัย
มา
tame aspects of our security system. No spoilers.
แล้วก็เป็นระบบความปลอดภัย
So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
คุณได้เตือนแล้ว นะ
I just hope that you're certain whatever you're
อย่า
ฉันได้เตือนแก
doing is
หันหลังมานะ
ไว้แล้ว
เจอคนแล้วยังไม่ใส่กระเบลที่จะหันหลังกลับไป
ว้าว
หันเลยหันหลังแล้วก็กลับเลยจบ
เออกลับเลยกลับเลย
ปิดคลิป
นี่จบเลยเนี่ยจบเลยนะเนี่ย
กลับได้ไหมกลับได้ไหมกลับได้ไหมไม่ได้กลับไม่ได้ไม้มันบัง
เป็น Easter egg เปล่าเป็น Easter egg
เกียร์ก็ได้นะถ้าได้ไม่ก็พีซิ
ถ้าได้ขึ้นมานี่ปิดคลิปเลยนะ
ไม่นะ ได้ก็แปลกแหละ
เออได้ขึ้นมาปิดคลิปเลย กด E เพื่อ interact
อ๋อนี่ปะอ๋อกดปุ่ม
อันนั้นใส่โค้ดครับ ผิดผิดผิด
แต่มั่วๆ
มี
ไม่
เดี๋ยวก็ถูก
มันน่าจะมีอะไร
บอกหรอกว่าโค้ดอะไร
ก็แปลกแล้ว
ให้ดูแบบ
หาเอาเอง
แสดงว่าต้องไปหาโค้ดมาก่อน
ต้องหาต้องหา เปลี่ยนใครจะไปวะ
มันเสียงรถไฟไม่ใช่เหรอ
เออรถไฟ รถไฟ
<laughs> แต่รถไฟ
เปลี่ยนคนตะไบเฮ้ยดูดิสำรวจก่อนเฮ้ย
ป่า
เตะกระเด็นเลย
เตะได้ด้วย
โอ้ยฟิสิกส์สมจริง
มีหมารอดโอ้ยเด้ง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 โอ้ยใหญ่ ไม่ดีนะไม่ดีนะรู้สึกว่าไม่จะทำคอมระเบิดได้เลยคือการเด้ง
เยี่ยม นอกจาก นอกจาก
มีแมวถือของขวัญ
มันให้ถ้ามันให้มาห้องนี้แสดงว่าห้องนี้ต้องมีอะไร
เออห้องนี้ต้องมีอะไร
มีกล่องของขวัญโง่ๆมีกุญแจซ่อนไหมนี่ สีรถไฟเปล่าวะเนี่ย
เออสีรถไฟปะวะชมพูเหลืองแดงอ่ะลองดูดิ
เห็นไฟก็ได้
เขียวก่อน
ชมพูเหลือง
หรือเปล่ามันเขียวชมพูเหลืองแดงมีเขียวปะ
เขียวชมพูเหลืองแดง
มันใส่ได้ทีละสามมันใส่ได้แค่สามไม่เหรอ
ลองชมพูเหลืองแดงนะ
เออชมพูเหลืองแดง
ไป speed วิ่งไป
ทำไมผมจำได้ว่าสี่อ่ะลองดู
อ่ะ ชมพูโอ๊ยกดผิด
อ่ะลองดูลอง
ใส่หม้อก่อน
ก็กด reset
ก่อน
ใส่หม้อก่อน
ได้
ไม่ต้องเขียวเขียว
สี่ดิสี่อันเห็นไหม
เขียว
ชมพูเหลือง
เขียวชมพู
ชมพู
แดง
เหลืองแดง
เหลืองแดงเอ้
<laughs> โอ๊ยก็ผิ
ไปกด
า
ด
ม่วง
พูเหลืองแดงแต่แล้ว
เออ
นั่นแหละ
มีทีวีมากมาย
น่าจะเป็นพวก CCTV ป่ะแบบกล้องที่ดูกล้องวงจรปิด
ตรงนี้แค่มาเอา
มันอาจ
อะไรเงี้ย
ใช่แหละ
ของ
อาจจะใช่ก็
เรา เรามาเอา
ห้องอาจจะเป็นห้องแบบ
ใช่
ของ
แหละ
security
เพื่ออะไร
นี่เรามาเอาของเรามาเอาของ
เฮ้ยมีเทปด้วย
มือที่สามอะรู้จักไหม
Backpack
ไม่น่าใช่นะ
ดูเทปดูเทป ดูเทป
Backpack อะ backpack อะ
ดูวิดีโอ
Playtime
แก๊ปแพรก
กรับ
Grab Pack
no backpack นะฮะ
Tighten the strap
ซ้อมไว้ที่หลัง
รัด
รัดให้แน่น
เอาไว้ ให้แน่น
ที่แน่น
แล้วก็ถือ2ปืน2 ปืนใหญ่
ถือสองมือ สองมือ
แล้วก็
สามารถ
กดกลไกเพื่อยิง
อืมเหนี่ยว
กดกลไก
แล้วก็กด
ไกเพื่อ
เพื่อยิง
อีกครั้งเพื่อยิงกลับมา
ยิง กดอีกรอบเพื่อทำกลับมาโอเค
แล้วก็ เป็นการจับวัตถุ ยิงแค่ตรงที่ของชิ้นเล็กๆอย่ายิงที่เพื่อนร่วม
สามารถ ใช่ยิงแค่ของชิ้นเล็ก
อย่าดึงหัวเพื่อนร่วมงานเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานตาย
ร่วมงาน
อือหือ ไปแปะ
ๆสามารถเอาไว้เชื่อมสายไฟได้
ใช้ เชื่อมสายไฟ
ขอบคุณ use jetpack
ใช้ Jetpack อย่าง
เวลาอะไรเวลาเล่นโอ้เสียงสุดยอดมาก
ด้วยความรับผิดชอบ
ได้แล้วเปิดได้แล้วนะ
ว้าว กดเก็บดิ
Playtime
อืมแบบ
เก็บเอ้ย
อี
อี
ใช้ไงอ่ะ
นี่
อ๋อนี่ไง
มันจะยืดเข้าไป
กดคลิกค้างจะดึง object
เป็นของ
นี่ไง
คลิกค้าง
ที่ค้างมาทำให้ยาวขึ้น แล้วจับเฉยๆจับยังไงเนี่ย เอาไป
ไม่ใช่คลิกค้างมันคือการจับเหรอ
อืมขี้ค้างคือขี้ค้างคือการจับ
แบบจับแล้วปล่อยเฉยๆไม่ได้ดึงไว้อย่างเงี้ย ดึงไว้ให้หมดดิ เอ้ยเสือเอาเสือไปด้วยมามามา
โอ้ยแข็งมากไม่
เสืออะไรเนี่ย
ไม่
เดี๋ยว
ตุ๊กตาเหรอ
มา
แข็งมาก
ไม่แข็งจริง
มันไม่น่าใช่ตุ๊กตาน่าจะเป็นแบบตุ๊กตาไม้ไม่น่าใช่ตุ๊กตาแบบนั้นอุ้ยอู้อู้อู้ เด้งได้ด้วย
ตุ๊กตาแบบคอนกรีต
เซรามิก
เออเซรามิก
ดึงไหม ตุ๊กตาเซรามิก
ตุ๊กตาเซรามิก
ไปต่อเถอะ
มันต้องไปตรงนู้นอะแปะดิ
กดปุ่มปะ
เห็นไหมเนี่ย
แปะ
แหม
ใช่
แปะเออแปะไว้
รอ
ด้วย
ค้างเอาไว้ค้าง
ไฮไฟ เบย์
โอ้ยเอ้ยทำไมหน้าจอโอ้ยทำไมหน้าจอมันแต่มันเปลี่ยนเอง
ตูเปิด
Open the door แล้ว
เดินกลับสิ
เมื่อกี้นี้น่าจะหน่วงเพราะ
เอามือออกได้แล้วเอามือออกได้แล้วเอามือออก
เอามือออกเอามือออก
ชาร์จใหม่
เออ
เฮ้ยโดดได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้นะ
ก็มันโดดอยู่นะ
มึงแล้วมึงโดดขึ้นไปบนตู้ได้ยัง
ก็เห็นกระโดดหลายรอบนะ
เห็นจะโดดอยู่นี่
ไงวะ
เออนั่นสินะ
ตู้ได้ยังไงล่ะตอนนั้นอ่ะ
นั่นสินะ เฮ้ยเมื่อกี้เก็บอะไรมา วันดึงเล่นๆเลยวะ
หัวลิงวะ
อ๋ออ๋อเอาไปไหนอะวะ
กระเด็นไปแล้ว
วิ่งไปทาง
เฮ้ยนี่ไงหัวเด็กเอามา เอาไปเป็นเพื่อน
หัวเด็ก
เอาไปทำ
เอาไปเป็นเพื่อนไง
ไม่มีประโยชน์
สวัสดีเฮ้ยแปะดิ มานะฮะจังหวะนี้อุ้ย
เอามาด้วยเอามาด้วย อุ้ย
ตกใจหมด ตัวอะไรเนี่ย
เขาควรจะมองทางสำรวจก่อน
ไฮไฟไฮไฟดิไฮไฟดิ
จะมอง
ไฮไฟหน่อย
แปะได้ปะโอ้ยไม่ได้
ให้ไฟให้
แปะ
มันพลาด
ไฟ
เฮ้ย
นี่ไฮไฟ
เฮ้ยนี่ไงได้ เห็นปะอ๋อเมื่อกี้ได้อยู่อ่ะ อีกทีดิ
พอแล้วไหม
ชื่อตัวนี่ตัวอะไรเนี่ย
มันพลาดอะมันยิงไม่ได้
พอแล้วพอแล้ว
ตัวอะไรอะ ตัวนี้ฮัตกี้วอกกี้
ไม่รู้ ฮักกี้วักกี้
แปะก่อนเลยปะ
สร้างเมื่อ1984 ลองกดปุ่ม
ตุ๊กตากอด
เห็นไหนฮัตกี้วอกกี้
ไหนลองกดปุ่มลองกด
ไหนดูซิ Playtime
กดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้
กดไม่ได้
ลองกดไม่ได้
Playtime บริษัท Playtime
อุ้ย ว้าว กดได้ด้วยเหรอ
อ๋อเพลงของเพลงของเพลงโปรโมทฮัก
เพลงเฉย
ลาย
กี้
ๆงั้นเหรอเนี่ย
มันมีรายละเอียดอะไรบ้างมันมีอะไร
นี่รายละเอียด
มันแค่รายละเอียดตัวละครไอตัวตุ๊กตา
ใช่ ตัว
บริษัท Playtime ได้
ออกแบบ
ดีไซน์ อ่า
ของเล่นที่เป็นเอกลักษณ์แต่ว่าไม่มีอันไหนเลยที่จะ
ของ อ่าใช่ สามารถ
ต่อกับผู้คนได้มากกว่า Huggy Wuggy
ฮักกี้วักกี้
ก็คือผู้ก่อตั้งของเรา Elliot Ludwig เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะต้องทำให้ของเล่นชิ้นเนี้ย กอดคุณได้ตลอดไป
อ่า
กอดคุณ อ๋อกอดคุณตลอดเวลา
ฮักกี้วักกี้
เดี๋ยวนะให้ผมดูแป๊บนึง
อืม
Playtime Go four step process to creating the most likely toy มี4ขั้นตอนที่จะ สร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมา
สี่ขั้นตอนในการสร้าง
และสำเร็จ ทุกขั้นตอน เออ
เหรอก็ใช้สี่ขั้นตอนในการสร้างฮักกี้วอกกี้เหรอ
น่าจะใช่แหละมั้งไม่รู้
แค่เนี้ยตัวใหญ่อย่างเงี้ยสร้างด้วยแค่สี่ขั้นตอนเนี้ยนะมันยอดมนุษย์มาก
สี่
แม่งโคตรล้ำอ่ะด้านเนี้ย
With a bit string ด้วยสายแล้วก็ Polyester คืออะไรมันคือสารอะไรสักอย่างจำไม่ได้
สารอะไรสักอย่างที่ทำตัวนี้ปะน่าใช่
เป้ามาโดนเมื่อกี้
Polyester Plaster เหรอ
แปะหน้า
Polyester
เมื่อกี้เห็นแปะเป้า
แล้วก็ความรักของพวกเรา Blue Paul Huggy เพื่อนสีน้ำเงิน Huggy ของเราก็ถูก ทำให้มีชีวิต
อืม
Huggy นั้น เป็นตุ๊กตาที่นิยมแล้วก็ขายดีที่สุดของบริษัท
ขายดีที่สุดของบริษัทเพย์ไทม์ประมาณ
บริษัทเพลย์ไทม์แห่งนี้
อ๋อ อย่างงั้นเหรอแล้ว
นานมานานมากๆแล้ว
เพลย์ไทม์คอร์ปอเรชั่น
เอ้า
ว่ามีสีแดงด้วยเหรอ
อันนั้นต้อง มีสองมือก่อนเห็นไหม
ต้องมีสอง
ต้องมี
ใช่
ที่
สองมือ
ต้องหา
double มือสินะ
ขวาเออตรงนั้นแหละตรงกำแพงนั่นน่ะ
ใช่ต้องหามือ
ตรงนี้นี่
เข้าอะ
ต้องหามือที่สี่นะ
ไป อุ้ยไฟขาด
ไฟดับ
นั่นไง Power จริงด้วย
แล้วโอ้ยกุญแจเสียงกุญแจ
เฮ้ย Huggy เอากุญแจมาให้กุญแจม
ฮั่นแน่
Give me
ขอบคุณ
า
give me ขอบใจมากนะ ขอแปะมือหน่อย
พอแล้ว
<chuckles> พอแล้วพอแล้ว
ขออีกทีขออีกทีแปะหน้าด้วยเพื่อความมั่นใจ
พอแล้ว
แปะเป้าด้วย
น่าจะไปห้องไหน
จูบมาเลย
ห้องนี้นั่นแหละ น่าจะดูสว่าง น่าจะใช่
Energy ไง Power
Energy เมื่อกี้ไฟมันดับนะ
พลังงาน
วู้ มืดอยู่นะ
Staff only
พนักงานเท่านั้น
เราเคยเป็นอดีตพนักงานฉะนั้นเราเข้าได้
เปิด
ใช่ๆ
ใช่ เอ้ย มีกดด้วย
โอ้มีฮักกี้สีชมพู
อะไรนะ จำเอาไว้ สิ่งที่ต้องทำ
แตะทุกอย่างไม่ได้
จำไว้ อ่า อ่า
มีเมตตาต่อผู้อื่น
ใจดีกับผู้อื่น แล้วก็มาให้ตรงเวลา
มาตรงเวลา
อย่าซ่อนอยู่หลังประตู
หลังประตู
เพื่อ
เพื่อที่จะหลอก
ฮะเดี๋ยวนะ Not time อย่าซ่อนหลังประตูเพื่
เพื่อจะหลอกเธออะ
อทำให้ Rat เพลียกลัว
เออเออเพื่อแกล้งก็คืออย่าแกล้งซีอีโอ
แกล้ง
อ๋อนี่ไง
ไม่งั้นกูจะฆ่ามึง
เออ ๆ ๆ อันนั้นเป็น
งั้นเหรอ
เขาเป็นหัวหน้านักวิศวกรเปล่า
เขาเป็นเออใช่เขา
อย่าหลุด
ใช่ๆ
เป็นหัวหน้าเขาเป็นหัวหน้า
จะอยู่หลังจาก
อ่ะ
แผนก
สองทุ่ม
อ่า
อย่าอยู่หลัง
เขาไม่ชอบ อย่าอยู่ หลัง
Misuse Company time ใช้เวลาของบริษัทอย่างผิดวิธี
ทุ่ม
อย่าใช้อารมณ์กับเครื่องจักร แล้วก็ กดคำว่า Intervention โดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็คืออย่าเข้าอ๋ออย่าไอ
ห้ามกด
innovation มันคืออะไรวะเออ
อ๋อไปเข้าไปในส่วน
อย่าเข้าห้องฝ่ายนวัตกรรมประมาณนั้นนะ
เออเข้าไปในส่วนนวัตกรรม
ห้อง
เออ
อ๋อ ห้ามเข้าห้องไฟนวัตกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตประมาณนั้น
ใช่ประมาณนั้น
เราจะว่าไปเราต้องไปไหน นี่เหรอ
เราต้องเชื่อมสายไฟอะเขาบอกอยู่ว่า
นี่เหรอนี่มือใช่ไหมจะดึงได้ปะ
เออเดี๋ยวจิ้ม
ดึง ต้องดึง
เปิด
อุ้ยหายไปไหนแล้วเอ้า แล้วมันหายไปไหนแล้วมันหายไปเลยเหรอ
เรา เราดึงแรงมากจนมันกระเด็นหายไปเลยเว้ย
เออ
โดนดีดนิ้วไปแล้ว
เก็บสายไฟเก็บสายไฟมาเชื่อม
มันข้ามไปอีกมิติเลย จะดึง
ต่อสายไฟ
จับได้ปะเอ้ยจับ
ข้ามมิติ
ไม่ใช่
ได้
ไม่ใช่เรามีอันเดียวเราจะเชื่อมยังไง
ไฟ
เชื่อมได
เรามีมือของเรา
้
Survive with power
อันเดียวเราเชื่อมไม่ได้
ผมมัน
อ๋อ เพิ่มเครื่อง
เราเก่งพอ นี่ไง
เขาบอกว่า Touch the Wild with power
ไม่ได้เว้ย
เราเก่งพอโอ้ย
เราเก่งพอเว้ย
โคตรเวอร์
นวงๆหน่อยต้องขออภัยด้วยเฮ้ย ฮักกี้ว็อกกี้หายไปแล้ว
เก่ง โอ้ no
โอ้ย ไม่น่าเลย หยิบได้ปะหยิบกล่องได้ปะ
มึงจะกลายเป็นตัวเป็นกลายเป็นแบบหน้าปกใช่ไหมไอ้ที่มันมีฟันเป็นฟันอะแบบฟัน
โอ้โห
คุณจะแปะ
เนี่ย
คุณจะแปะไม่ออกได้
หยิบไม่ได้ด้วยเอ้ยแต่หยิบ เอ้ยนี่ไงฮักกี้ว็อกกี้ตัวเล็ก เอ้ยน่ากลัว <laughs> เอาน่ากลัว
ไอ้
เอ้ยมันกระโดดจากกล่องกระโดดออกจากกล่อง
เฮ้ย
เนี่ยอ่า
มีชีวิตจริงไหม
เออห้องฝ่ายนวัตกรรม
แล้วมันดึงอะไรมาเนี่ย ดึงนี่ดิ อ๋อดึงกล่องทำไมดึง
เอ้อ
เฮ้ยมันหลุดไปได้ไงอ่ะ นั่นสินะ
มันน่าจะเป็นบักแหละ <chuckles>
น่าจะเป็นบั๊กหรือเปล่า
เกมดีนะที่คุณคู่ควรนะฮะ
อีวักกี้ let's go
ยังหลุดมาได้ด้วย
ไม่น่าได้หรอก อือ
ไหนลองไปดูห้องอื่นดิ
มันดึงช้า
ไงกดค้างดึงได้
ๆ ได้ด้วย
แล้วเราไปห้องไหนอะ
ไม่รู้
เขาบอกว่าห้ามเข้าไปในห้อง
นี่เหรอ
แต่อีกรอบ
นวัตกรรม
ห้องนี้แหละ
แต่นี่แหละ เพราะ
เพราะตอนแรก
เออ
เมื่อกี้
เรากดเปิดแล้วมันอันนั้นอะ
ห้องนี้
ไฟดับเออเราไปกด
ไฟมันดับ
เออใช่ตอนแรกเราเปิดแล้วไฟมันดับไฟมัน
ไฟมา
Make a friend หาเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยมือใครอะ
เฮ้ ยไอ้
มือใคร
ฮักกี้ชัวร์ไอสัตว์ฮักกี้
ห้องพนักงานเท่านั้น
ไม่สนนะฮะเราจะ
ไม่มีอะไร
โดนเล่นนะฮะเราไม่สนนะฮะ
ไปไม่ได้
เดี๋ยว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 
ไปได
เดี๋ยวไปไม่
เดี๋ยว
้
ได้
ได้นายเชื่อมั่นนี่นี่
ไม่ได้
โอ้โห
เออขึ้นได้แต่ไปไม่ได้
เอาเอาจนได้นะมึงเนี่ย
คอชั่น
แล้วสรุปจะไปทางไหนเลย
ระวังห้ามเข้า
เมื่อกี้ฮักกี้เราไม่สนนะฮะเราเองเราสนก็คือกล่องเหลืองนั่นเองนะฮะ
ขวาลายซ้าย
เขาบอกว่าห้ามเข้าอะห้อง05แต่คุณควรเข้านะ
ล่างนะ เนี่ยนะ
อืม
เออขวาลาย
<chuckles>
เปิด
ซ้าย
ไปมัน
ประตูดิ กดนี่เหรอปะ
เข้าไม่ได้เนี่ยเอาเข้าได้วะ
อ๋อโอเค
ประตูนู้นน่าจะเข้าไม่ได้
มึงโดนแน่มึงโดน
นู้น
ฮักกี้กระทืบ
อืมไม่สนนะฮะ
พยายามทำอะไรจะเอา
เฮ้ยพอเหอะ
อุ้ย
ตกใจหมดเลย
ตกใจไอ้บ้าเอ้ย
เนี่ยมึงเข้าไปโดนฮักกี้กระทืบกูอะ
ไม่
ระดับ
ก็มัวแต่เล่น
กระทืบ ไม่กระทืบหรอกเฮ้ยสวัสดีฮักกี้ สวัสดี
ไม่บอกอะไรทั้งนั้น
โอ้ฮักกี้บัตวิทย์ปกรณ์นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหมีการโหลดฉากอย่างนี้เลยเหรอ
ฮักกี้
มันโหลดฉากนะฮะมันเลยกระตุก
ฮักกี้วักกี้ที่เรียนจบมหาลัย้แล้วยังไงแล้ว
อู เหมือนมีใส่เทปด้วยอ่ะ
ไม่ได้หรอ
เทปสีส้ม
ไม่รู้อ่ะ
เออ
มีตัวสีเขียวด้วย
ๆฮักกี้ยังมีหลายตระกูลเหมือนกัน
เออ
<chuckles>
เอ้ยนั่นอะไรอ่ะมือปะ
ไม่ถึง
ไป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 
เอ้ยใช่มือไหนปะมือ
โอ้มือตรงนั้นเป็นมือ
เออมือผมจำได้
มือที่สอง
มือไม่ถึง รู้
มันต้องดู
มือที่
แล้ว
เทปที่มันมา
สี่
แต่ไม่ถึง
ส่งมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ
อันนี้ทำอะไรได้วะเก็บ
อะไรเรียกมันมาป่ะ
เนี่ยเก็บแล้วก็
ไม่รู้อะ
เมื่อกี้เทปเราเก็บมา
ใส่
แล้วเก็บไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไปดูเทปเนี่ยแล้วมันจะอธิบาย
ซะต้องหาเทปจากไหน
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่เทปเหมือนที่เก็บมามันคืออะไร
ไม่ใช่มันคือก้อนเขียว
เอาไปใส่เมื่อกี้ป่ะไอ้มันเมื่อกี้
เออก็ส่วนนั่นแหละ เดินไปเก็บมันคือแบตเตอรี่ป่ะมันคือ
ๆใช่เหรอ
เออที่มันมีสี่สีอ่ะ
แบตเตอรี่ นี่ไง
เหรอ
เก็บได้มันคือแบตเตอรี่เราต้องหาแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ถ้างั้นเก็บให้หมดก่อนแล้ว
ใช่
ไม่ขวาขวาขวาชั้นน่ะ
กันแล้วค่อยเฮ้ยยังไงโหสว่างมาก เมื่อกี้เห็นกี่อันนะ สี่ปะ
ข้างบนน่ะข้างบนข้าง
สี่สี่ห้าซ้าย
นี่
บนข้างบน
บนซ้ายบนด้านบนด้าน
ข้างบนข้างบน
ขาด
บนเงยหน้า
ข้างบน
เออ
ขวาขวา
ขวาบน
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ขวาขวาขวาด้านขวาด้านขวา
ไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ขวามึงซ้ายขวา
ขวาเข้าใจ
ด้านบนท่อน้ำอะเห็น
เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจขวาไหมเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
ขวา
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอโอ้โหใครจะมองเห็นวะเนี่ยไม่ได้เกียร์ได้มองครบแล้วมั้ง
สว่างโล่อะ
อยู่นี่อะเห็นอยู่เนี่ยเห็นถามคนอยู่เนี่ย
เห็นกันหมด
ฮักกี้วักกี้
แต่เรายังหาเทปไม่เจอเลยนะ
เย็น
เฮ้ยเปิดเลย
ดึงสิ
ดึง
เปิดสิ
ดึงเลยดึงค่อยๆ
วือ
Open the door มี
แอมเป็นทางเชื่อมทางเชื่อม
อืม
อ่า genius
แล้วเทปไปไหนอ่ะ
มันอยู่ในห้องนั้นแหละมันอยู่ในห้องนั้น
ห้อง
คุณจะเข้าไป
ผมว่าต้อง
นู้น
วิ่ง <unintelligible>
เอาไอ้ก้อนๆนั้นไปใส่ก่อน
อ่ะเอาไปใส่ด้านบนกัน
แล้วเราก็อาจจะได้แขนกับเทปมา
มันใส่ได้เหรอ
หรือว่ามันต้องใส่เดียวพร้อมกันสิ
มันใส่ได้เหรอ
แต่มันมีสี่สีอ่ะมันมีสี่สีให้เลือกสรรน่ะเห็นไหม
สี
ใช่ปะไอ้ยได้อยู่ ปึ๊บ
ค่อยๆใส่
ปึ๊บ ครบ
เอาครบแล้วดีกว่า
ครบแล้วมือ้มือ
โอ ไอ้เหี้ยตู้คีบ
มันไม่หยิบมาให้เลย
เอามา
ตู้คีบแบบเบิ่มๆคือ
กีมี
ไม่ได้
เลย
มือ
ใจเย็นๆ
เอา
อะไร
ใจเย็นๆ
มา
อยู่มันตรงนี้
เดี๋ยวมัน
เอามากูรีบ เอามือมา
<chuckles> เอา
กีมี
แหวะลงไปข้างล่าง
ลง
เรายังไม่เจอเทปเลยนะ
เดี๋ยวเราน่า
เออ
ในกล่องอาจจะมีก็ได้
จะได้มือ
ลงไปเก็บก่อน
ลองลงไปดูอะ เอาไปเอาแขนก่อนดีกว่าเชื่อกู
ลงไปดูแขนเดี๋ยวแขน
มือที่สอง กดไงอะ
แขนแขนที่สี่เอ้ยมือที่สี่เนี่ย
Double hand
นี่
มือที่สองเรามีสองมือจะมีสี่มือแล้ว
ขวา
เบิ้ลมือ
คลิกซ้ายคลิกขวาฮะแต่เรายังหาเทปไม่เจอเลยหาเทปก่อนดิ
เรา
ไม่เรียกว่าอ่างอยู่ประจัน
ทุบเทพ
เทปอะไร
นะคือมีอะไรบ้างวะ
เทปส้มอ่ะ
มันอาจจะไม่มีอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
อาจจะไม่ได้อยู่ในห้องนี้ก็ได้
มันต้องมีดิส่วนใหญ่นั้นต้องมีนะลองหาดูลองหา
ไม่ ไม่ คุณรู้ได้ไงอะคุณทำเกมนี้เหรอ
ใช่ใช่ผมทำเกมนี้
ตัว
<laughs> โม
ตัว
โม
ส่วนใหญ่อะก็คุณเห็นอยู่ว่าล่ะที่ผ่านมาสองอันอะเทปส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน
โมซ้าย
ไม่เห็น
ห้องเว้ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย
แปลว่ามันอยู่ห้องแรกก็คือห้องนี้นี่
ก็คือห้องนี้แหละน่าจะอยู่ห้องนี้
เอาๆๆเตะพังพินาศหมด
อาจจะไม่ได้อยู่ในห้องนี้ก็ได้
อยู่เชื่อผมมันต้องอยู่ดิ
มันไม่มี
คุณเป็นใครคุณเป็นใคร
อาจจะแบบ
<laughs> คุณไม่ใช่
ให้เราไปเปิดในด้านหน้าก่อนก็ได้
เฮ้ย
ไอ้
เออไปเปิดห้องข้างหน้าก็ได้คงไม่มี
กลัวจะ
หรือ
อะไร
ไปต่อเลยอะดิ
ไม่เราก็หาไม่เจอเองอะ
โอ้ย
อะไร
มันยาวไป นี่ไงได้แล้ว
นี่สแกน
อยากเจอ
โอ้โฮๆ
เฮ้ยปล่อย
ปล่อยสิปล่อยสิ
ปล่อย ปล่อย
ปล่อย
มือขวายังไม่ปล่อยเลย
ปล่อย
สิขวาสิ
เอาเมื่อกี้ขวา
ขวา
ขวาไม่ใช่เห
ลืมไป
ขวาไม่ปล่อย
รอ
แล้วเทปมันอยู่ไหนอะ
ปล่อยไปเถอะ
ตรงนี้
ไปได้เหรอ
ทำไม
ไปเลยมันอาจจะไม่อาจจะหาไม่เจอเองช่างมันเถอะ
กดย่อได้ด้วยเหรอ
ฮักกี้กำลังรอกระทืบคุณอยู่
ไม่น่าลงไปเลย กลับได้ไหม
เล่นตอนที่กล้ามากเลยเฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆ
โอ้ออกจะเหมือน
อื้อ
Star Wars
กล้ามากเก่งมากขอบใจ
วู้ สนุก
โอ้โฮ Danger เรา
ไม่จับไว้ทำไมอ่ะ
อันตรายห้ามเข้า
เขาว่ายังไงเอาไปไม่ได้
เขาบอกให้
คุณ ไม่คุณ
แกร็บ
เข้าได้ดิ
คุณต้องดึงไปไม่ๆๆคุณต้องดึงตรงนั้นน่ะไปต่อสายข้างบน
ต้องดึงต้องดึงไอ้ตัวเมื่อกี้ถูกแล้ว
ต้องดึงเหรอ
คุณต้องดึงตรงเนี้ยไปขายไปต่อข้างบนข้างบนน่ะ
ต้องดึง
จับเอาไว้อะก็
ต้องดึง
ไม่จับไว้สิ
คือเอาข้าง
จับเอาไว้ตัวเมื่อกี้
จับไว้
จับทำไมวะ
ม้าจะดื้อจับเอาไว้
ก็มันบอก
คือมัน คือ
อ๋อ
grab to complete
ตัวเชื่อมไฟเว้ย
เอาจับไว้ก็ได้
circuit แต่เห็นไหมเนี่ยเออบอก
ก็
สักข้างหนึ่งสักข้างหนึ่งจับเอาไว้
จับแล้ว
ให้จับเพื่อต่อวงจร
เอาไว้
จับอยู่
ไม่
แน่นๆแล้วก็ดึงมันมา
ให้จับ
เอ้าดึงกดไปแล้วเขากดค้างแล้วมันอันนั้นนะ
ดึงมันมาคุณต้องดึงมันมาเหมือนสายไฟตรงนั้นน่ะ
เก็บเลย
ดึงให้มันแตะเอากดดิ
คลิกซ้ายค้างก็
คลิกค้างแล้วอะต้องคลิกขวาเหรอทำไมมัน คลิกค้างไม่ได้อะ
โอเค
งั้นลองเดินไปก่อน
นี่ลองสำรวจที่อื่นก่อน
แสดงว่าต้อง แสดงว่าต้องมีมันมีอีกอันหนึ่งที่เป็นเลขหนึ่งเพราะเมื่อกี้เป็นเลขสอง
หรือว่าอันนี้มันเป็นเต้ารับเปล่า มันไม่มีไฟอะตอนแรกที่จำได้ว่าตอนเนี้ย
อาจจะใช่ก็ได้นะลองดูดิ
อันเนี้ยอันนี้เป็นเต้ารับ
เนี่ยอันนี้หนึ่ง
ไอ้ได้ละ
อ๋ออันนี้แหละอันนี้
เออ
เอาตัวนี้แค่
แหละอันนี้แหละขอโทษขอโทษ
เอออ๋อต้องแปะอันนั้นน่ะ
นี้แค่ เดินแล้วเดินไปเลย
ต้องแปะไอ้โดนเสา
เออก็คือ
แปะอะไรปะลองดูก่อนดิ
คุณก็เอามือขวาไปแปะอันสองถ้าใช่อย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ คุม
อย่าปล่อยนะคุณอย่าปล่อยนะ
ไม่น่าถึงอ่ะมันจะต้องขึ้นไปข้างบน
มันก็ต้องใช้มือขวาแปะแหละ
ต้องแปะอันนั้นเปล่าต้องแปะอันข้างบนน่ะผมเห็นเนี่ยมันมีอยู่บนเพดานอันหนึ่งอะ
ลองไป
ข้างบน
เออลองดูลอง
มันต้องแปะเสาไฟด้วยนี่หว่า แปะเสาอากาศ
หมดเลยไหมน่ะอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ถึงแล้วเนี่ย
ไปพอ
ไม่ถึง
เอ้ย
เออเอออ่ะ
เออ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่ใช่ยังไม่ตัด
ได้อยู่ได้อยู่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันสั้น
เฮ้ยนะ
อ๋อไม่ได้
ไปมันสั้นไป
ขวาขวา
ขวามือขวาดิขวาแล้ว
มือขวากดแล้วมันไม่ได้มันสั้นไป
คือความเหมือนความยาวมันหมดแล้วเว้ย
เออ
คือมือขวากับมือซ้ายใช้ความยาวร่วมใช้ความยาวด้วยกัน
มาใช้ร่วมกัน
เออ
ก็ยืนยิงจาก
เออ
อืม
ด้านบนแต่มันแม่น
คุณลองสำรวจก่อนคุณลองสำรวจก่อนข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไรไหม
ข้างบน
เนี่ยครับอ๋อเนี่ยก็ยิงอยู่ตรงนี้ไง
มีอะไรต่อได้ไหม เนี่ย
ไม่ก็
ก็ยิงอยู่ตรง
เออตรงนี้จะสั้นลงนะถ้าอยู่ตรงนี้ต้องแปะเสาอะไรอย่างเงี้ยอะไรวะนี้
เออ จบได้แล้ว ได้ได้แล้วเนี่ย
แล้วก็อีกข้างหนึ่งไปนู่น
ไม่ได้ต้องแปะเสาไฟก่อน
ใช่ต้องแปะเสาไฟ
ก็ไม่ได้ได้วะผิดข้างผิดฝั่งต้องลงมาอีกทางหนึ่ง ต้องอ้อมเสาอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ไม่ได้เอาไหมเอาไหม ปึ๊บ โอ้ยติดต้องอ้อมฝั่งเนี้ย
อ่าใช่แล้วมันก็
แล้วก็ แปะ เอ้ยเอ้
เอ
ย
เฮ้ยเฮ้ยเอา
อ
เลื่อนโชว์เลย
ได้ละ
ได้แล้วมั้งได้แหละได้แหละ
ได้แล้วเนี่ยได้ขึ้นแล้ว
มันเลื่อนเองมันเลื่อนเองมันเลื่อนเอง
มันเลื่อนเองมันเลื่อนเองเราอยากเดินด้วยไงเรารีบ โดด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 
ปล่อย
สปีดรัน
อุ้ยฮีโอ้โอ้
เอาเอา
โว้ไม่รู้เห็นเลยนะมุมก่อนเลย
โอ้ โอเค
แคนดี้ครับแคนดี้ครัช
ใจจังเลย
ขยะขยะ
แคนดี้ครัช
ขยะทางนั้นโอ้โห
Huggy is coming to hug you
โอ้ ย โอ้ย
He's coming to town.
what โอ้
เย่เย่ฮักกี้วักกี้
ลงมา ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะครับผมนะที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดตรงที่ว่าช่วงที่ผมอัดนั้นมันค่อนข้างจะหน่วงมากๆต้องขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยจริงๆ แต่ผมสัญญาว่าใน chapter 2นั้นอาการนี้น่าจะหายไปได้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ